สวัสดีครับผมวันนี้พบกับครัวคุณเซ้นต์นะครับ วันนี้เราจะมาทำ ทอดมันกุ้งนะครับ ดูนะครับ วันนี้ทอดมันกุ้ง ส่วนผสมคือ กุ้งขาวนะครับหนึ่งกิโลกรัม นะครับ แล้วก็หมูเด้งนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ผสมนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีน้ำมันงา น้ำตาล เกลือ ครับ ท่านจะได้ยินซาวแท็ก ก็ บรรยากาศจะดูวังเวงวิเวกวงเวงหน่อยนะครับ ก็บ้านๆทุ่งๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเสร็จนี้เราก็จะไปกินข้าวต้ม นะครับอ่ะครับ กุ้งเนี่ยเราต้องซับซับ น้ำให้แห้งเลยนะครับ อย่าให้มีน้ำนะครับ กุ้งเนี่ยเราจะล้างด้วยโซดา เกลือแล้วก็แป้งมันนะครับ ล้างหลายๆน้ำเพื่อความสะอาดนะครับ หลังจากนั้นเราจะนำกุ้งมา ทุบก่อนนะครับ ใส่ถุง ใส่ถุงขออนุญาตใช้มือนะครับ บดๆหน่อยนะครับ มันจะได้ช่วยช่วยเครื่องปั่นให้ละเอียดได้นะครับ ต่อไปใส่กุ้งลงไปนะครับ เราจะปั่นกุ้ง นะครับ อันนี้คือ ด้วยความที่จะทานเยอะ เราก็จะใส่หมูเด้งปนไปด้วยนะครับ ลงไป ใส่น้ำมันงาเพื่อความหอม เกลือ อันนี้น้ำตาลนะครับ แล้วตามด้วย ผงปรุงรสนิดหน่อย เกลือครับ นี่เกลือนะไม่ใช่แต่คนคิดว่าเป็น ผงนัวนะไม่ใช่นะ ครับแล้วก็แป้ง แป้งนะครับ แป้งทอดกรอบใส่ลงไปหน่อยหนึ่ง
คนเงียบหมาต่อเลยนะ อีกหน่อยหนึ่งเพื่อให้ เวลาทอดเป็นจะได้เกาะได้ หลังจากนั้นเราจะปั่นนะครับ
แล้วก็ใช้มือนะครับต้องในนั้นเมื่อปั่นเสร็จแล้วเราก็จะตีให้เหนียว นะครับ ยิ่งตียิ่งเหนียว
กลัว
เหนียวมาก นี่นะครับ คลุกแป้งขนมเกล็ดขนมปัง นะครับ
นี่ ได้แบบนี้นะครับ
ครับแล้วก็ใส่ นะครับลงไปในกระทะนะครับตั้งน้ำมันให้เดือดนิดนึง จิ้มบ๊วยนะครับอันนี้ เรามีส่วนผสมคือน้ำตาลแล้วก็น้ำนะครับแล้วก็บ๊วยนะครับนี่เราต้องบดบดบี้ๆอย่างนี้ก่อนนะครับแล้วก็ใส่ลงไป นะครับ คน แบบนี้แล้วเราก็จะได้น้ำจิ้ม แบบนี้นะครับ ให้ดู ได้น้ำจิ้มที่ทานคู่กับ ทอดมันกุ้งเรานะครับนี่ นี่ครับคือหน้าตาของทอดมันกุ้งที่เสร็จแล้วนะครับ เป็นครับจัดจานเป็นรูปดอกไม้ด้วยสวยงาม ทานกับน้ำจิ้มบ๊วยยั่วๆนะครับเดี๋ยวจะ ทานให้ดูนะครับ นี่ชิ้นใหญ่เลย จิ้ม อืม อืม แก้มด้วยแตง อื้อหือ สุดบรรยายครับ ทางตรงไม่ต้องอ้อมครับ อื้อหือ เนื้อกุ้งเน้นๆ อื้อหือ สุดยอดอันสุดท้ายทางตรงไม่ต้องอ้อม อื้อหือ อร่อยมากครับ ฝากกดไลค์ กินอยู่นะ
เคี้ยวมาก่อน
แซ่บมากมันยายไม่ได้ ที่ไหนก็สู้ไม่ได้ รับประกันครับ ฝากกดไลค์ ติดตามกด subscribe นะครับเราจะได้มาทำเมนูอร่อยๆอย่างนี้ให้ได้รับประทานอีกนะครับแล้ววันนี้สวัสดีครับผม